นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้อง ด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระคุณ มีพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงกล่าว นิทิงนิเทติปุริโส คัมภีเรอุดกันติเก อัตเทกิเจสมุปันเน อัฏฐายเมภวิสติ ราชาโตวาดุรุตัสสะ โจระโตปิริตัสสวา อินัสสวาปโมคายะ ดุภิเคอาปดาสุวา เอตทัตถายาโรกัสมิง นิธินามานิธิยาติ ตาวาสุนิหิโตสันโต คัมภีเรอุดกันติเก นัสสโพสัพดาเยวา ตัสสตังอุปกาปติ นิธิวาทานาจวติ สัญญาวาสวิมุยหติ นาคาวาอปนาเมนติ ยคาวาปิหรันตินัง อภิยาวาปิดายาดา อุทารันติอปัสสโต ยดาปุญญคโยโหติสภาเมตังวินัสสติ ยะสทาเนนะสีเลนะ สัญญาเมนะดาเมนะจา นิธิสุนิหิโตโหติ อิทิยาปุริสัสสวา เจติยามหิจะสังเควา ปุคเลอติทิสุวา มาตริปิตริวาปิอโทเจธัมหิภาตริ เอโสนิธิสุนิหิโต อาชิโยอนุคามิโก ปหายาคมนิเยสุ เอตังอาทายาคัจฉาติ อาสาธารณมันเยสัง อโจระหระโนนิธิ กายราธาทีโรปุญญานิ โยนิธิอนุคามิโก เอสเดวมนุสสานัง สภกามะดโดนิธิ ยังยังเดวาภิปัตเทนติ สภาเมเตนะลาภาติ สุวรรณตาสุสรตา สุสันทานังสุรูปตา อาทิปัจจังปริวาโร สัพพเมเตนะลาภาติบเดสรัชชังอิสริยัง จักวติสุขังปิยัง เดวราชัมปิติเปสุ สัพพเมเตนะลาภาติ มานุสิกาจะสัมปติ เดวโรเกจยารติ ยาจานิพานาสัมปติ สัพพเมเตนะลาภาติ มิตาสัมปะดมาคัมมา โยนิโสเจปยุญชโต วิชาวิมุตติวสีภาโว สัพพเมเตนะลาภาติ ปฏิสัมพิดาวิโมโคจา ยาจาสาวะกปารมี ปัจเจกโพธิพุทธภูมิ สัพพเมเตนะลาภาติ เอวังมหันติกาเอสา ยาดีดังปุญญาสัมปดา ตัสมาธิราปสังสันติ ปันดิตากตปุญญาตันติ จาก พระสุตตันตปิฎก นิธิกัณฑสูตร ว่าด้วย ขุมทรัพย์คือบุญ มีคำแปลดังต่อไปนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอน คฤหบดีอุบาสก ตรัสพระคาถา นิธิกัณฑสูตรว่า บุรุษย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึกด้วยคิดว่าเมื่อกิจ ที่จำเป็นเกิดขึ้น ทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา เพื่อเปลื้องตนจากราชภัยบ้าง เพื่อช่วยตนให้พ้นจากโจรภัยบ้าง เพื่อเปลื้องหนี้บ้าง ในคราวทุพภิกขภัย คือความอดอยากบ้าง ในคราวคับขันบ้าง ขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้ในโลกก็เพื่อประโยชน์นี้แล ขุมทรัพย์นั้นย่อมหาสำเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมด ในการทุกเมื่อทีเดียวไม่ เพราะขุมทรัพย์เคลื่อนจากที่ไปเสียบ้าง ความจำของเขาคลาดเคลื่อนเสียบ้าง นาคทั้งหลายลักไปเสียบ้าง ยักษ์ทั้งหลายลักไปเสียบ้าง ผู้รับมรดกที่ไม่เป็นที่รัก ขุดเอาไปเมื่อเขาไม่เห็นบ้าง ในเวลาที่เขาสิ้นบุญ ขุมทรัพย์ทั้งหมดนั้นย่อมสูญไป ขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใด เป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม ฝังไว้ดีแล้วด้วยทาน ศีล สัญญมะความสำรวม ธรรมะความฝึกตนด้วยปัญญา ในเจดีย์ก็ดี ในสงฆ์ก็ดี ในบุคคลก็ดี ในแขกผู้มาเยือนก็ดี ในมารดาก็ดี ในบิดาก็ดี ในพี่ชายก็ดี ขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้ว ใครๆ ไม่อาจผจญคือแย่งชิงได้ เป็นของติดตามตนไปได้ บรรดาโภคะทั้งหลาย ที่เขาจำต้องละไป เขาก็พาขุมทรัพย์คือบุญนั้นไปด้วย ขุมทรัพย์คือบุญไม่สาธารณะทั่วไปแก่ชนเหล่าอื่น โจรก็ลักไปไม่ได้ บุญนิธิคือขุมทรัพย์คือบุญอันใดติดตามตนไปได้ นักปราชญ์ผู้มีปัญญาพึงทำบุญนิธิคือขุมทรัพย์อันนั้น บุญนิธินั้นอำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ปรารถนานัก ซึ่งอิทธผลคือผลที่น่าชอบใจใดๆ อิทธผลทั้งหมดนั้นๆ อันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญนิธิคือขุมทรัพย์คือบุญนี้ ความมีวรรณะงาม ความมีเสียงเพราะ ความมีสวดทรงดี ความมีรูปสวย ความเป็นใหญ่ยิ่ง ความมีบริวาร อิทธผลที่น่าพอใจทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้ ความเป็นพระราชาเฉพาะประเทศ ความเป็นจักรพรรดิราช สุขของพระเจ้าจักรพรรดิที่น่ารัก ความเป็นพระราชาแห่งเทวดาในทิพยกายทั้งหลาย อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญนิธินี้ สมบัติของมนุษย์ ความยินดีในเทวโลกหรือสมบัติในเทวโลก และสมบัติคือพระนิพพานอันใด อิทธิผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญนิธินี้ ความที่บุคคลอาศัยสัมปทาคือคุณเครื่องถึงพร้อม คือกัลยาณมิตรแล้ว ถ้าประกอบโดยอุบายที่ชอบคือโยนิโสมนสิการ เป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้ ปฏิสัมภิทา วิโมกข์ สาวกบารมี ปัจเจกโพธิและพุทธภูมิอันใด อิทธผลทั้งหมดนั้น อันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญนิธินี้ บุญสัมปทาคือ คุณเครื่องถึงพร้อมได้แก่บุญนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญา จึงสรรเสริญความเป็นผู้ทำบุญไว้ดังนี้แล นิธิกัณฑสูตรในคัมภีร์ขุททกนิกายปาฐะ จบโดยคาถาซึ่งเป็น พระบาลี ต่อไปจะเป็นอรรถกถานิธิกัณฑสูตร คือคำอธิบายพระสูตรนี้ซึ่งมีเรื่องเกี่ยวกับเจดีย์อยู่ และเรื่องบุญ ที่บุคคลสามารถฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระเจดีย์ ในพระสงฆ์เป็นต้น อรรถกถาเริ่มว่าเหตุตั้งแห่งพระสูตร นิธิกัณฑสูตรนี้ ข้าพเจ้าคือพระอรรถกถายกขึ้นตั้ง โดยในว่านิทิงนิเทติปุริโสเป็นต้น บัดนี้ข้าพเจ้าเขาจะกล่าวเหตุตั้งและจักแสดงเหตุเกิดเรื่องแห่งนิธิกัณฑสูตรไว้ในที่นี้แล้ว จึงจักทำการพรรณนาความ คืออธิบายเนื้อความแห่งนิธิกัณฑสูตรนั้น บรรดาเหตุทั้งสองนั้นในที่นี้พึงทราบเหตุตั้งนิธิกัณฑสูตรนั้นก่อน แล้วก็จะมีการอธิบายต่อ แท้จริงนิธิกัณฑสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ไม่ได้ตรัสไว้ตามลำดับนี้ เพราะเหตุที่เป็นสูตรคู่ของติโลกุฏฐสูตร คือติโลกุฏฐสูตรแสดงก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของเปรต พระเจ้าพิมพิสารมา ขอส่วนบุญ อันนั้นก็เป็นเรื่อง ของ คนที่ได้กระทำกรรมชั่วไว้ เพราะฉะนั้นก็จะมีผลของบุญอันยิ่งใหญ่ก็คือนิธิกัณฑสูตรมาคู่กัน โดยติโลกุฏฐสูตรเป็นเรื่องอนุโมทนา ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงยกขึ้นตั้งไว้ในที่นี้ หรือว่าพึงทราบว่าข้าพเจ้าครั้นแสดงวิบัติ คือทุกข์ ภัยทั้งหลาย ของหมู่ชนที่ปราศจากบุญก็คือเปรต ญาติของพระเจ้าพิมพิสารด้วย ติโลกุฏฐสูตรแล้วจึงยกนิธิกัณฑสูตรนี้ตั้งไว้ในที่นี้ก็เพื่อแสดงสมบัติ ของหมู่ชนที่ทำบุญไว้ด้วยสูตรนี้คือมันมีวิบัติและก็สมบัติวิบัติก็เกิดจากกรรมชั่ว มีการ กินของสงฆ์เป็นต้นนั่นแหละ เหตุตั้งนิธิกัณฑสูตรนั้น ไว้ในที่นี้ก็มีเท่านี้คือเป็นพระสูตรคู่กันกับติโลกุฏสูตร ส่วนเหตุเกิดพระสูตรนี้นั้น มีดังนี้ได้ยินว่าในกรุงสาวัตถีมีกุดุมพีคนหนึ่ง มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก แต่เขาเป็นคนมีศรัทธาปสาทะ มีศรัทธาเชื่อกรรมเชื่อผลกรรมแล้วก็ปสาทะ คือเลื่อมใส ไปใน การทำบุญ ที่จะให้ ผลเป็นสุขแก่ตนด้วย ก็มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน ทรัพย์สมบัติของผู้ไม่มีศรัทธา ย่อมมีเพื่อความชิบหายเท่านั้น เพราะว่าเขาจะเอา ทรัพย์เหล่านั้นนะมาเจริญโลภ เจริญตระหนี่เจริญริษยาเจริญมานะแล้วก็ทำอกุศลกรรมบทต่างๆเขาจะไม่ทำบุญมีทานเป็นต้นนะไม่ทำแน่ๆเพราะศรัทธาเขาไม่มี ทรัพย์ของผู้มีศรัทธาย่อมนำมาซึ่ง ประโยชน์ตนและพลโลก คือคนมีศรัทธา ก็จะคิด ว่าเอาทรัพย์นี่บูชาผู้มีศีล ผู้มี คุณธรรมเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เป็นต้น อันนี้เป็นปกติของผู้มีศรัทธาเพราะเขา เลื่อมใสในผู้มีศีล แล้วก็ คนมีศรัทธาจะต้องบรรเทาความตระหนี่อันเป็นมลทินเขาไม่ชอบความตระหนี่ที่เข้ามา ทำให้จิตใจสกปรก ก็จะเอาทรัพย์นั่นแหละให้ทาน แก่ คนยากจนยากไร้ ลำบากเขาก็ให้ได้ แต่ว่าสำหรับผู้มีศีลเขาบูชาบูชาศีล บูชา คุณธรรม มรรคผลนิพพานของผู้นั้นด้วยทรัพย์นั่นแหละ และก็ใช้ทรัพย์เกื้อกูล ไปได้มากมาย ให้แก่ญาติให้แก่มิตรให้แก่เทวดานี่ เขาทำได้ทั้งหมดเพราะว่าเขามีศรัทธา เพราะฉะนั้นกุดุมพีผู้นี้วันหนึ่งเขาก็ถวายทาน แด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ในสมัยนั้นเองพระราชา ก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระราชประสงค์ทรัพย์ ก็แสดงว่า เศรษฐีต่างๆเนี่ยต้อง มีหน้าที่เอาทรัพย์ไปให้แก่พระราชาด้วยนะ เหมือนกับว่าเป็น เก็บภาษี ของ เศรษฐีเหล่านั้นนั่นแหละ พระราชาจึงส่งราชบุรุษคนหนึ่งไปที่ สำนักก็คือที่อยู่ของเขานั่นแหละ ด้วยพระราชดำรัสสั่งว่าพนาย เจ้าจงไปนำกุดุมพีชื่อนี้มา ราชบุรุษ ก็ไปพูดกับกุดุมพีนั้นว่าท่านคฤหบดีพระราชาขอเชิญท่านไปพบ ท่านกุดุมพีมีใจประกอบด้วยคุณมีศรัทธา มีจาคะมีปัญญาเป็นต้น กำลังอังคาสเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข จึงกล่าวว่าไปก่อนเถิดท่านราชบุรุษข้าพเจ้า จะตามไปทีหลัง ข้าพเจ้าจะฝังขุมทรัพย์ในขณะนี้เสียก่อน ก่อนที่จะเอาทรัพย์ไปให้พระราชาเนี่ย ขอทำทรัพย์ของตนให้เป็นขุมทรัพย์คือบุญก่อนแล้วจะตามไปทีหลัง พระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยคำนี้แหละ คำที่ว่าฝังขุมทรัพย์เนี่ย คือนิธินี่นิธิแปลว่าขุมทรัพย์ เสวยเสร็จทรงชักพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้ว เพื่อทรงแสดงบุญสัมปทาว่าเป็นขุมทรัพย์โดยปรมัตถ์ คือโดยไม่วิปริตเปลี่ยนแปลงไปเลยนะขุมทรัพย์อื่นเนี่ยมันวิปริตเปลี่ยนแปลงไม่เป็นขุมทรัพย์ก็ได้นะเป็นขุมบาปก็ได้ เป็นขุมนรกก็ได้ถ้าเผื่อว่าบริหารไม่เป็นนะ แต่ว่าบุญสัมปทาคือการถึงพร้อมด้วยบุญ อันนี้เป็น ขุมทรัพย์โดยแท้จริงไม่วิปริตผิดผันไปอย่างอื่นเลย ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่านิทิงนิเทติปุริโสเป็นต้นเพื่ออนุโมทนา พุทธเจ้าจะ แสดงอนุโมทนากถาก็คือแสดงธรรมนั่นเองแก่กุดุมพีนั้น นิธิกันตสูตรนั้น มีเหตุเกิดดังกล่าวมานี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะเอามาใช้อนุโมทนา ในบุญที่บุคคลทั้งหลายเขาทำอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เป็นเรื่องการฝังขุมทรัพย์คือบุญไว้ในชีวิตของตน ซึ่งเป็นขุมทรัพย์พิเศษเพราะว่ามันติดตามตัวไปได้ขุมทรัพย์อื่นๆมันไม่ตามนะ เราจะพยายามหาขุมทรัพย์มาเท่าไหร่ก็ต้อง สูญเสียพลัดพรากจากกันไปเท่านั้นแหละแต่พอทำเป็นขุมทรัพย์คือบุญแล้ว มันไม่พลัดพรากมันจะติดตามไปได้จนถึงพระนิพพานซึ่งเป็นเรื่อง มหัศจรรย์ของบุญ ชีวิตก็เป็นเพียง ความมหัศจรรย์ของบุญ และความทารุณของบาป ขุมทรัพย์คือบุญที่เราทำไว้แล้วในอดีตชาติก็มาส่ง ให้แก่เรา เราสามารถตรวจดู ร่างกายของเราได้ ส่วนไหนที่มัน สวยงามดีนั่นก็ ผลบุญเขาส่ง ส่วนไหนที่มัน อัปลักษณ์ขี้เหร่ก็นั่นแหละบาปเขาส่งแล้วก็ ชีวิตของเราเนี่ยมันก็ได้รับผลของบุญของบาปอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเลย เราไม่ได้สังเกตเอง ถ้าเราสังเกตแล้วก็จะเห็นได้ว่า บางครั้งเราก็ได้เห็นภาพ ที่ดีสวยงาม ได้ยินเสียงไพเราะได้ดมกลิ่นหอม ได้ลิ้มรสอาหารอย่างดีได้สัมผัส อันเหมาะสมอ่อนนุ่ม บางครั้งก็เห็นภาพไม่ดีเสียงไม่ดีกลิ่นไม่ดี จงกำหนดรู้ไว้เถิดว่านั่นแหละ ผลของบุญและของบาปเขาเกิดสลับกันอยู่ตลอดถ้ากำหนดรู้ได้ มันก็จะเป็น ประโยชน์นะ ในอันที่เรา จะได้เห็นอริยสัจสี่ว่าอ๋อมันก็มีอยู่กับชีวิตเรานี่แหละผลบุญผลบาปก็คือทุกอริยสัจนั่นเอง ผลบุญผลบาปนั้นโดยสภาวะเป็นเป็น จิตกับเจตสิกนะแต่ว่า มันก็ต้องไปเกิดร่วมกับประสาทตาประสาทหูประสาทลิ้นประสาทกายอย่างเนี้ย มันเกิดเองลอยๆไม่ได้ ไอ้ประสาทตาหูจมูกลิ้นกายอะไรเนี่ยมันก็เป็นกรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรม สรุปแล้วว่าชีวิตของเรามันก็เป็นเพียง อุปาทานขันธ์ห้าที่เป็น ผลบุญบ้างผลบาปบ้างแล้วก็ทำบุญใหม่ทำบาปใหม่ ด้วยอำนาจกิเลส แล้วก็ได้รับผลซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ได้รับผลในชาตินี้หรอก มันได้ยากทำบุญแล้วได้ผลในชาตินี้เลย หรือทำบาปแล้วในผลในชาตินี้เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก ส่วนใหญ่ผลบุญผลบาปที่เราได้ก็อาศัยมาจาก บุญบาปที่ได้ทำไว้ในอดีตชาติ เพราะฉะนั้นการกำหนดรู้ ผลบุญผลบาป ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องเป็นประโยชน์เป็นการเจริญปัญญาว่าไอ้บุญไอ้บาปเนี่ย มันเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจของใครหรอก ทุกคนก็แตกต่างกันไปด้วยอำนาจกรรมที่ตนเองทำไม่เหมือนกันเลย นิธิกัณฑสูตรมีเหตุเกิดดังนี้ ซึ่งเมื่อรู้เหตุเกิดแล้วก็จะพรรณนา เนื้อความของนิธิกัณฑสูตรต่อไป ในคาถา เบื้องต้นเลยท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ ถึงว่า บุรุษ ซึ่งจริงๆก็เป็นสตรีก็ได้ ย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึกด้วยคิดว่าเมื่อกิจที่จำเป็นเกิดขึ้นทรัพย์นี้จักเป็นประโยชน์แก่เราอันนี้เป็น เรื่องที่คนเขาทำกันอยู่แม้ในปัจจุบันก็ทำอยู่ แต่ว่าอาจจะไปฝังในธนาคารใน การลงทุนอื่นๆซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ก็ชื่อว่าขุมทรัพย์ ของมนุษย์นั่นแหละฝังไว้ใน ที่ต่างๆกัน อธิบายว่า นิธิ นิธินี่ก็คือเพราะฝังไว้ อธิบายว่าตั้งไว้รักษาไว้ นิธิก็คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ มีอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งถาวรนิธิ สองชังคมะนิธิ สามอังคสมะนิธิ สี่อนุคามิกะนิธิ ต้องต้องกำหนด ให้ดีว่า นิธิ ขุมทรัพย์มันมีอยู่ สี่แบบนะ อย่างที่หนึ่งถาวรนิธิ ทรัพย์ที่ติดพื้นดินก็ดี ทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในอากาศคือแขวนไว้ก็ดี เงินก็ดีทองก็ดีนาก็ดีที่ดิน ที่ปลูกบ้านก็ดี